อะไรวะมันมีเมนูหนึ่งที่มันโคตรจะอิ่มเลยเดี๋ยวดูอยู่นะนี่พาสอะไรวะ pasta with mutton chop
อันนั้นแหละ <laughs> ไปดูไป
ใช่ปะ
เออเอ้ย
ไม่ไอ้นี่ทำถ้าอย่างนั้นทำไอ้นี่ดีกว่าไอ้ shepherd's pie อะ
อ่ะมันต้องใช้อะไรบ้างนะอ๋ออันนี้ cabinet
ไอ้ potato
chicken โอเค ทำซุปได้แล้วเดี๋ยวดูสิออกมาเป็นยังไง เว้ยวะ <laughs> ทำไมมัน bug วะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนดูดิ
เดี๋ยวกูได้ซุปมา
น่า mod carry on อะ mod ยกของก็เลย bug
เดี๋ยวเดี๋ยวมีซุปไก่ไม่จำกัด
เฮ้ยโอ้
เว้ยวะ
อันนี้ไม่ผิดนะ bug กินได้กับกินได้เรื่อยๆไหนวะ
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ดูในกล่อง
ไม่ผิดอันนี้คือธรรมดานะเราไม่ได้โกงนะใช่ไหมวุ้น
เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูหยิบของออกมาจากกล่องแล้วมันออกมาจากเตาแล้วแบบฮะ
สบายแล้วอย่างเงี้ยสบายแล้วมีข้าวกินไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้หมดเป็นชุดเลยเดี๋ยว
มันออกได้ไหม
โอ้แล้วปั๊มไก่ได้เป็นชุดเลยดู
เฮ้ยเหี้ย วุ้นวุ้นแย่แล้ว
แย่แล้วดูดิ
แย่แล้ว ลองวางใหม่ดิ ลองตอนตุ๊กไก่ออกไม่ได้วุ้น
เฮ้ยกูซุปไก่ออกไม่ได้
ตุ๊กไก่ออกไม่ได้
ซุปไก่ infinity โอเค
แล้วไม่ อ๋อเราต้องเอานี่ออกวุ้นเราต้องเอาไอ้นี่ออก
อะไร
ต้องเอาไอ้ถ้วยออก
โอเคแล้วเราก็เอาซุปไก่ออกไม่ได้เนี่ย
เรา ทำไงอะ ทำไงอะ
ใส่ไหมโอ้ย
อย่า
ว้าว
เอาใส่อย่าเอาใส่
ไอ้กูได้ซุปไก่ไปอีกชุดอีกแล้วอีกชุดเนี่ย
เราต้องทำหม้อเพิ่มสำหรับเมนู
อุ้ยซุปไก่
หมูจิ้มอย่างนานไหนวะ
อุ้ยซุปไก่โคตรนานอ่ะ
คือ comfort แล้ว nourishment อีก11หน่วยเนี่ยที่อยากให้ทำไอ้ shepherd's pie เพราะมันมี nourishment 5 นาทีอะแต่ถ้าเราทำ shepherd's pie นี่คือเราอิ่มไปยันชาติหน้าเลยนะเว้ย
โอ้โห